สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่เพ็ญอยากจะโชว์เพื่อนๆบรรยากาศบนภูเขาหลังบ้านแม่เพ็ญสวยงามมากเลยค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจแม่เพ็ญนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน อ๋อคุณลุงมา ตามมาอยู่ ออกกำลังกายขึ้นเขากันค่ะ ตอนนี้หิมะก็ ลงแล้วถนนลื่นมาก ไม่เป็นเอาไม้ไปด้วย ออกกำลังแขนแล้วมันก็ เท้าด้วย ทำให้เราไม่เหนื่อยมากเวลาขาขึ้นแล้วก็เท้าขึ้นไปค่ะ คนที่นี่ขยันออกกำลังกาย เดินขึ้นเขามั่งเล่นสกีมั่งเล่นสเก็ตมั่ง วิ่งมั่งอะไรมั่งคือ ครอบครัวเขา ดูแลกันดีค่ะฮะ เดินมาสิก็ โอเค
Ja, hvor vil du gå da?
Samme. Vi går hvor du går. หอบ หอบ คุณลุงหอบแล้ว พักนิดนึง เดี๋ยวขึ้นต่อ
Hæ?
Den veien, eller?
Hvilken vei?
Samme for meg. Bare gå. Jeg følger etter. ก็ถามจะไปทางไหนบอกทางไหนก็ได้ที่เธอไป เธอไปทางไหนฉันก็ไปทางนั้น ไม่เลือก ไม่เลือกทาง เพราะว่าขอให้ได้เดินออกกำลังกายแค่แค่นั้นก็โอเคค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ แกไม่ค่อยได้เดิน ไม่เห็นก็ไม่ค่อยได้เดิน อุ้ยอุ้ยลื่น อุ้ยลื่นน่าดูเลย อืมบรรยากาศดีมากเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ ดูตะวันนะคะนู่นค่ะบรรยากาศดีมากเลย นี่มันก็ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ดึกนะคะ แค่บ่ายโมงเอง <laughs> ตะวันตกดินแล้ว แต่มันสวยมากเลยสี สีสวยสีเหลืองสุกนะคะ สีอลามสวยมากเลย เนี่ยค่ะคุณลุงก็เดินช้า เราก็เดินข้างถนนนี้แล้วเราก็จะ ข้ามถนนไป ทีนี้ก็ขึ้นเขาแล้วค่ะทีเนี้ย <laughs> โอ้ชอบตะวันแสงแดดออกละ แสงแดดออกทำให้สดชื่นมากค่ะจิตใจเบิกบานเนาะ <laughs> จิตใจเบิกบานที่ได้เห็นแสงแดดค่ะ <laughs> ใช่ค่ะเดินขึ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปข้างบนนี้ ตะวันจะตกดินหรือยังก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ต้องคอยดูทีหนึ่งอย่างน้อยก็ได้ถ่ายตะวัน มาฝากเพื่อนๆเลยเนาะได้เห็นตะวันละ ทีนี้ขึ้นไปข้างบนอาจจะไม่ทัน มันจะลงแล้ว <laughs> ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ หิมะก็ละลาย ไปเยอะ ตกเยอะก็ละลายไปเยอะ วันไหนอากาศหนาวเดี๋ยวมันก็มาอีก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าสีคราม ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ทางที่เราเดินมานะคะ แดดดีมากเลย ไม่เป็น พักถ่ายวิดีโอนิดหน่อย คุณลุงก็เลยจาก ไปไกลเลยไม่เป็นต้อง วิ่งตาม แต่ก็ วิ่งแบบระวังนะคะ เพราะว่ามันลื่นเนี่ยค่ะ ถนนลื่นมากเลย มันเป็นน้ำแข็ง <laughs> ไปแล้วค่ะคุณลุงแกก็เดินไปเรื่อยๆของแก แสงตะวันก็ยังมีอยู่ค่ะ ยังไม่เห็น คุณลุงเดินช้ามากๆ <laughs> ค่อยๆเดินไปค่ะ เพราะว่าถนนมันลื่นดูสิคะ มันมีแต่น้ำแข็งค่ะ มาแล้วคุณลุง มาก็แซงเลยไม่สนใจละ เดิน ผ่านแกเมื่อกี้ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถนนมัน ถนนมันลื่น เดินอย่างระมัดระวัง เนี่ย เดินเข้าไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้ใส่รองเท้าหน้าหนาวแต่เป็นรองเท้าผ้าใบ มันก็อาจจะลื่นนิดหน่อย ทางขึ้น พูดหน่อยไม่ได้เลยเฮ้อ ยังไม่ได้ฟังเลยเฮ้อละเดินอยู่ข้างหลัง ป่าสวยนะคะ ช่วงนี้ไม่มีใบไม้ แสงตะวันก็เลย ลอดเข้ามาได้ง่าย สวยงามมากค่ะ คุณลุงแกไม่ไหวก็ยืนรอ บรรยากาศดี คุณลุงยังยืนอยู่เลย เพราะว่าแกเหนื่อย <coughs> ไม่เป็นก็ เหนื่อยอยู่ค่ะ คืออาการยังไม่นั่นเท่าไหร่ แต่มันก็ดีไปเรื่อยๆค่ะ ต้องใช้เวลาไอนานมากเลย มาเลยค่ะ ไม่เป็นเดินแซงมา ไม่เป็นมีไม้เท้าแก ไม่มีแกเดินช้า ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ บังคับไม่ได้เพราะว่าแก สุขภาพก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศดี เกือบจะถึงเลยค่ะ เกือบจะถึงยอดเขาเลยค่ะ ไปค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ เริ่ม จะหนาวเท้าแล้วแหละ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่ถึงยอดเลย ถึงข้างบนแล้วค่ะ เพื่อนๆทุกคน ทันตะวันอยู่ค่ะ คิดว่าจะไม่ทันทันอยู่ค่ะ ตะวันก็ยัง อยู่บนฟ้าอยู่เลยค่ะ คุณลุงเหนื่อยหน่อยเดี๋ยวถ่ายทิวทัศน์ให้ชม มาถึงจุดนี้แล้วอันนี้บน ยอดภูเขาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม ลงค่ะ อาจจะพักนิดนึงก่อนที่จะลง ไปข้างล่างค่ะ เราจะเริ่มลงแล้วค่ะถ่ายทิวทัศน์ให้เพื่อนๆชม ตะวันสวยมากเลยตะวันสวยมากเลย ถึงยอดภูเขาอู้ยสวยจังเลยภาพสวยภาพสวย <laughs> ดีจังเลยเพื่อนๆได้ขึ้นมา เดินด้วยกัน ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะแต่ว่าเราจะไม่เข้ามันมีคาเฟ่อีกข้างล่างค่ะ มันจะมีสองที่เราจะไปนั่งพักที่นั่นดื่มอะไรร้อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อค่ะ แกบอกว่าเดินระวังหน่อยมันลื่นแกว่าอย่างนั้น บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนโอ้ยบรรยากาศดีดูฟ้าสิคะ ฟ้าใสมากเลยค่ะ คนก็เยอะคุณลุง เดินไปไกลแล้วเพราะว่าไม่เป็นมูจะถ่ายภาพอยู่ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ สวยๆสวยๆแบ่งปันค่ะแบ่งปัน <laughs> นู่นค่ะก็ยืนอยู่ไกลๆไม่เป็นก้มมัวจะถ่ายภาพอยู่ ถ่ายภาพแป๊บเดียวแกเดินช้าก็จริง ถ้าเราหยุด และแกไปช้าแต่แกก็ไปได้ไวค่ะเมื่อเราหยุดแกจะไปได้ไวมาก บรรยากาศดีจังเลยดีใจค่ะดีใจมากทำให้จิตเบิกบานเนาะ สวยค่ะ <laughs> ถ่ายคุณลุงขาลง เดินระวังระวัง เดินระวังมากเลย กลัวลื่น <laughs> ถ่ายคุณลุงเสร็จแล้วก็มาถ่ายไม่เป็นค่ะ ต้องดูถนนหนทาง <laughs> มันชันนะคะ ชัน <laughs> ต้องเดินอย่างระวัง ส่วนหน้าร้อนก็หินโผล่หินกรวด แล้วก็หินก้อนโผล่ส่วนหน้าหนาวก็มีแต่หิมะถมแต่ว่า ต้องดูค่ะคนละ บรรยากาศกันเลย <laughs> เข้ามาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน เหนื่อยมากเลยมาถึงบ้านแล้วเหนื่อย มันไม่มีกำลัง เราได้เดินลงมาจากเขาแล้วก็มา ดื่มเครื่องดื่มอุ่นตัว ที่คาเฟ่อันที่สองคาเฟ่อันแรกนั้นอยู่บนยอดเขา อันที่สองนั้นเราลงมาข้างล่างนิดหนึ่งคนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยบรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศในร้านนะคะคือมีอาหารขายอาหารร้อน อาหารร้อนเครื่องดื่มร้อน ขอบคุณมากๆนะคะที่ไปเดินภูเขาด้วยกันไปให้กำลังใจแม่เพ็ญและขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าส่วนคุณลุงไปนั่งที่ห้องรับแขกแล้วแกเหนื่อยแกบอกว่าแกเหนื่อย แม่เพ็ญก็เหนื่อย <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ